สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ จะมารีวิวเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการซื้อครีมกันแดดของ ยี่ห้อนี้นะ ก็ทีแรกเต๋าก็คิด เอ๊ะ ฉันจะรีวิวยังไงให้มันเห็นภาพ วันนี้ก็เลย อ๋อ ทาครีมหมดทุกตัวแล้ว เหลือแค่ครีมกันแดด ก็เลยมา อ่ะ เดี๋ยวจะ ทาให้ดูเลยกับผิวหน้าของตอนนี้แหละ เอาให้ชัดๆอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือผิวหน้าของเต่าที่ทาครีมเสร็จแล้ว ทาแบบพวกเซรั่มพวกอะไรอย่างเนี้ยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ อันนี้เต่าว่าน่าจะได้ ค่อนข้างที่จะจริงมากแล้วแหละ กับกล้องกับไฟกับอะไรอย่างเงี้ย โอเคป่ะ เห็นป่ะ เห็นรูขุมขน มาดูตัวนี้ ที่เต๋า ไม่ได้ใช้ยูสลีน เพราะว่าอยากจะลองลดรายจ่ายเนาะ ก็ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 500-600 อะไรประมาณเนี้ย 50 ml ด้วย ทาให้ดู <laughs> เขย่านะ ก็ไม่รู้เขย่าแรงขนาดนี้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวเขย่าก่อน มันไม่มีลูกกลิ้งอะนะ นี่นะจ๊ะ อ่ะ ตัวเนื้อ สีจะประมาณนี้ เห็นไหม อันนี้คือทาผิวหน้า เอา มา แล้วเดี๋ยวมาเกลี่ยกัน จะได้รู้ว่า จะตาม หรือว่าจะ ผ่านอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะหมายถึงว่า เพื่อให้เห็นเลยว่า จริงๆทาแล้วมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน มันก็จะนวลๆขาวๆขึ้นมากว่าผิวปกติของตาเห็นปะ สีนี้ฝั่งนี้คือทา ฝั่งนี้คือไม่ได้ทาเห็นปะ ฝั่งนี้คือทา เดี๋ยวเตาขอย้ำอีกที ขออนุญาตถ่ายรูปก่อน แอบครอบฝา แอบครอบฝา ไม่รู้ว่า โอเค ทาต่อนะจ๊ะ ถามว่าแห้งเร็วขนาดนั้นไหม ไม่เห็นปะ เพราะว่าตอนที่เต๋าหยุดถ่ายรูปอะน้องเขาก็ยังไม่ได้แห้ง อันนี้ก็คือ อารมณ์ของการทา ย้ำนะ ฝั่งนี้คือทา ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทา ชัดไหม มาทากันต่อนะคะ ทาให้เสร็จ อันนี้ก็เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อครีมกันแดดของหลายๆคนเลย เพราะว่า ตอนเต่าซื้อเต่าแค่รู้สึกว่ามันถูกกว่ายูซาลีน แต่ยูซาลีนที่เต่าใช้ก็คือเป็นตัวที่ ไม่มีสีเนาะ ทาออกมาแล้วมันจะไม่มีสี ทาออกมาแล้วมันก็คือแบบจะกลืนกับผิวหน้าเราไปเลย แต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาจะมีขาวๆขึ้นมานิดนึง เข้าใจปะหมายถึงว่า มันจะขาวกว่าสีผิวอะมันจะปรับสีผิวให้ดูแบบ ขาวขึ้น นี่เห็นไหม แก้มสองฝั่งทาละ อันนี้ แต่ใช้แล้วนะคะ จริงๆใช้มาหลายวันละ 2-3 วันละ ไม่เป็นขุย อันเนี้ยไม่เป็นขุย หน้าเต่านะคือไม่เป็นขุยใช้แล้วเห็นไหม นี่การแพ้ลิป แต่รอบนี้ดีคือแพ้น้อย แพ้ไม่มากเหมือนเมื่อก่อน หน้าน้องก็จะแอบลอยๆขาวๆไปปะฝั่งนี้ คือเต่าจะเน้นช่วงนี้เพราะว่าหน้าเราจะโดนแดดตรงนี้ คือถ้า ใครลงไอเนี่ยนะ แล้วก็แบบทาแป้งอย่างเงี้ย แต่ว่าโอเคเลย แบบคล้ายๆจะช่วยปรับในเรื่องของการแต่งหน้าให้ดูง่ายขึ้นด้วยอะไรเงี้ย เพราะตัวนี้เขาเป็นครีมกันแดดอะ อันนี้น่าจะชัด เดี๋ยวทาดู ฝั่งนี้คือทานะ ที่กำลังทา โอ้ my god ไม่นะ ทำไมแฟลชเปิดเองอัตโนมัติ ขอโทษค่ะ กล้องต่อมัน เห็นปะ ฝั่งนี้คือทา ฝั่งนี้คือไม่ทา มันจะต่างกันนิดนึงอะเพื่อนๆ เห็นปะ หน้าเต่าก็รู้สึกว่าเต่าหน้าเต่าอะมันจะเริ่มลอยๆจากเมื่อกี้นึกออกไหม ถ้าลอยแน่ๆ ลอยจากคอเนี่ยลอยแน่ๆ คือถ้าทาต้องทาคอด้วยนะคะ แต่ว่า ออกมามันก็ดูสวยเลยนะ เอาจริงๆก็คือแบบชอบอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบ แต่มันจะเหมาะกับคนที่แบบแต่งหน้าด้วยมากกว่า อย่างเต่าอะแทบไม่ทาแป้งเลยออกจากบ้านมันก็จะดูลอยๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าทาแป้งปุ๊บ แต่งหน้าปุ๊บอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจบ มันโอเคเห็นปะ อันนี้ก็คือทาเสร็จแล้ว มันจะขาวกว่าตอนที่ไม่ได้ทานิดนึงเห็นไหม แต่ว่าอันเนี้ยคือเต่าไม่ได้อันนี้ตาเห็นปะ ตาก็จะลอยๆ อันนี้คือหน้าลอยแล้วนะ คอคือดำ ก็ต้องมาลงคอนะจ๊ะ อันนี้สรุปว่าก็ไม่ได้ประหยัดแหละ แต่ว่าจริงๆอ่ะทาครีมกันแดดก็ต้องทาคอด้วย แต่คือบางครั้งเต๋าก็แอบงกไง งกก็เลยไม่ทา ได้ไหม โอเคอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆทาแป้งอะไรอย่างเงี้ย ทาแป้งนี่เป็นแบบโปร่งแสงโปร่งสีอะไรอย่างเงี้ย โปร่งแสงใช่ไหม ไม่มีสีอะไรอย่างเงี้ยที่มันกลืนกับผิวหน้า แต่ว่ามันไปได้กับคนที่แบบชอบแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า happy ได้ไหม เออ ได้ปะ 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 วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะ ก็เลยแบบ โอ้ ลองดูซิอะไรอย่างเงี้ย ทาให้เพื่อนๆดูไปว่าจะยังไง แต่ว่าก็ เป็นไงอะ โอเคเนอะ แต่ว่าโอเคอยู่ แต่ผิวหน้าของคนที่ใช้ครีมตัวนี้นะ เต๋าแนะนำให้เป็นผิวหน้าที่ค่อนข้างที่จะขาวนิดนึงนะ แต่ถ้าผิวหน้าเราผิวหน้า แบบ ไม่ได้ถึงขั้นขาวอะ แต่กลัวมันจะลอย มันจะเทาอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าอันเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า จริงๆอะแขนเต๋าอะ โอ๊ย อันนี้แสงอีกละ แขนเต๋าอะจะดำกว่าหน้า เห็นปะ นี่ อันนี้ชัดๆเลย คือเต๋าอะไม่ค่อยได้ดูแลพวกผิวตัว เนี่ย มันจะดำกว่าหน้า เดี๋ยวเต๋าจะลองทาหลังมือให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ทาไม่เยอะนะ ลองสังเกต เห็นปะว่ามันจะลอยๆ อ่ะ แล้วจะบอกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะปรับสีหรือเปล่า แต่ว่ามันก็ปรับเท่านี้แหละ มันไม่ได้ปรับอะไรไปมากกว่านี้ อันนี้เทียบให้ดูถ้าผิวหน้าแบบผิวหน้าพื้นผิวจริงๆเลยไม่ได้ขาวอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเต๋าอะ เต๋าคิดว่าตัวเต๋าอะผิวหน้าจริงๆอะมันค่อนข้างที่จะ ขาว แต่ตัวเต๋าอะดำ เพราะว่าก็อย่างที่บอกดูแลก็ดูแลแค่หน้าอย่างเดียวจริงๆ ก็ไม่ได้ดูแลตัวอะไรเท่าไหร่ เห็นปะเนี่ยแป๊บหนึ่ง อ่ะ ตบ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 ก็ได้ มันก็ยังจะ เห็นไหมอ่ะ แสงมันไม่ค่อยโอเคเนาะ มันก็ยังค่อนข้างที่จะเห็นอยู่ดีว่า มันลอย แต่สักพักมันก็กลืนเนาะ มันก็กลืนไปกับผิว ก็ลองตัดสินใจเอานะคะ ชอบไม่ชอบ แล้วแต่เลย เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่จะต้องแบบอยู่บนหน้าเราไปสักพักระยะหนึ่งอะก็หลายเดือนอยู่ 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ 50 ml เนี่ย ทาออกมามันก็จะวอกๆอย่างเงี้ย ความรู้สึกตอนนั้นมันจะวอกๆ มันก็กลืนไปกับผิว กลืนแหละ ก็กลืนแต่ว่า ลอยไหมล่ะ อันนี้คือผิวหน้าเต่า แต่ผิวเต่าไม่ถึงขั้นขาวอมชมพูหรืออะไรขนาดนั้นนะเนี่ยแสงมันอันนี้อีกแล้ว เห็นไหมโอเคไหมโอเค ก็เท่านี้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับการตัดสินใจซื้อกันแดดตัวนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ